สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเป็นเรียบร้อยนะ สวัสดีค่ะแม่
แม่นครับ
จะเปล่า เอาแป้งยังไม่ได้ทา มีแป้ง มีแป้งอยู่นะ งั้น ปิดก่อน
เหมือนเสียงน้องธิดาเรา
ไปล้างรถก่อนลูก
ก็พูดอะไร ตาคนตาก่อน
พอแล้วไม่ต้องแต่งเยอะ
วันนี้แต่งหน้าเบา
ขอเรียวก่อน หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ถึงแล้ว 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 ถึงแล้ว
ๆถึงแล้ว
บ้านน้องอุ๋งอิงนะ
เอา
ถึงบ้าน
ว่ามันผู้ใดนั่น
น้องหมิว
น้องมิวมา พ่อแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องหมิวก็ถึงแล้วเนี่ย
น้องมิวก็มาหอดพร้อมกันนะครับ หน่อยมาหอดแล้ว
หมิวน้อยหมิวน้อย ขึ้นไหมวันนี้
มาหอดมาถึงพร้อมกันนะครับนี่ครับ
ถึงแล้ว มารอบก่อนหนูมาจอดนี่ จอดรถข้างใน
แย่มาก
ฮะ
แย่มาก
สองร้อย
แลบ่
เออ เพื่อนเป็นพื้นสี
สวัสดี
สองร้อยห้าสิบหกกิโล
เขียวหน้าเราเหลืองเหล็บเล่เลย
จากบันแพงมานี่ เรียนกับจากบันแพงมา
รถมารถมา
รถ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 
พี่มันบอกไหม
รถเด้อรถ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 
พี่รถ แบบรถเยอะมาก คนมางานเยอะมาก
สองร้อยห้าสิบหกครับ แม่นครับ
นี่นะครับบ้าน
อุปกรณ์นี่กับมาเต้าอุบล
นี่เขาก็ตก
อุปกรณ์มาเต้าอุบลกับสองร้อยห้าสิบสามบ่ที่สามสิบหกนี่แหละ
รถติดมากครับ
แม่อยู่ ไม่ต้องดับเครื่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แม่มาบุญบ่จ้า อืม
เหยียบเล็บครบเลย แป๊บเบิร์ด
ป้าเรา ป้าเรา
เดินเดินเดินถ้าเดินไป มาพร้อมกัน
หนูอยู่รถลูกหนูไม่ไปหรอก
ยัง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 เอาหน้าที่แอดมินเลยเอาแอดมินเราออกหน้าเลยเออถูกต้อง
ต้องทำให้
เอารถตู้มา
รถรับส่งบ้านงาน หลีกรถ
เอารถรับส่งบัตรงาน
คือมี คือดีแท้
อืมรถรับส่งครับ เดี๋ยวว่า เป็นจอดรถอยู่ข้างนอกนะครับ เดินไกลก็จะมีรถรับส่งนะครับผม ประมาณนี้ แม่นแม่โอ้ยซ่อนห่วงเขาทางนี้
อาจจะเริ่มเริ่มได้เกี่ยวแล้วล่ะ
เนาะ
เสียงคุ้นๆน่ะ เสียงน้องธิดาลาว
ฮักแพงก็ถึงแล้วนะคะน้องฮักแพงกับน้องมิว
เขาจีรีคติบอย
ใช่ไหม กลัว
มาบ้านพี่อุ๋งอิ๋งครั้งที่สองแล้วนะคะ
หมิวหน่อย
เทื่อแรก
หมิวใหญ่บ่มาเด้อมื้อนี้
ขึ้นบ้านใหม่
เอามา
ครั้งนี้เป็นบุญกฐิน
มาแต่หมิวหน่อยก็
แล้วก็ได้รับอนุญาตจากแม่นุชให้ขึ้นเวทีด้วยนะคะคืนนี้
น้อง น้องหมิวใหญ่ติดงาน
สาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นหลายคนอยู่
หมิวเหียน
เอวด้วยเอว
รถ เพื่อวันรอ
น้อยเกี่ยวเป่าไปอีกลูกก็มองจอดดอกลูกไปจอดที่หน้า
อันนี้รถไฟพ่อน้องแก้มบอก
เออรถน้องแก้มดีกว่า
ผายตาหนู
ฉันบ่อยากถ่วงหยังพอฉันถ่วงปั๊บก็ถ่วงบ่ถูกคนถ้าฉันถ่วงคนก็ถ่วงบ่ถูก
อากาศที่ดีนะพอเนาะ
อันนี้เสียงผู้ใด
ครับ
เสียงน้องธิดาลาวหรือเปล่า
เอา
ทำไมถ่ายคลิปแล้วมีเสียง จี พี เอส
ลืมปิด
ไปก่อนเลยแมนยางก่อนรถเลยเฮา
มาหอดกับคำแล้วเพราะว่าเดินทางแบบสี่ชั่วโมงเนาะพี่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ใช่เราเราเราออกสายด้วย
เดินทางไกลเนาะ
แล้วจอดกินข้าวด้วย
แมน
อ๋อรถมาส่งงานมาจอดนี่
เดี๋ยว
ไปยางเลยลูกยางเลยยางเลย
ถึงแล้วนะครับ
อ๋อนี่รถ
พ่อโจมาแล้ว
นี่รถบอสป่ะนี่
เราต้องไปทางต้องไปทางไหน
อุ้ยเขาไปทางไหนก่อน
แต่ละทางอันนี้ก็สิบ่หนีบ่
อุ้ยทางก่อนยังเป็นดินบันนี้เป็นเฮ็ดอัน
สวัสดีครับ
อันนี้เขาทำพิธีกันอยู่
จากใจคนลาวถึงแม้ไม่ใช่คนไทย
นี้สวัสดีค่ะ
ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้
นี้สวัสดี
พระองค์มาสิ้น
เราทำบุญที่ไหนพี่
จากที่
ฮะ
ทำบุญที่ไหน
สะเทือนถึงฟ้า
เดี๋ยวเขาไปหาเงินก่อน
คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกันสู สาวลาวคนนี้ ขอเป็นตัวแทนถวายความอา
ไปเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอ
ลัย จุดเทียนหัวใจ ถวายบูชาพระพันปีหลวงก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
เสียงใครอ่ะอยากรู้
น้องธิดาลาวไง
ปวง ทรงเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่สวรรค์คา ลัย
ฟังล้ำซะก่อนเด้อค่ะ เป็นยังไงแนมใส่เสียงนะ พี่
หนึ่งสอง
ขึ้นเวทีบ่เหมือนแรง มา
ไปถ่ายกับน้องมา
ดูแฮมกันก่อน แฮม แฮมสิไปอยู่สอดแจ้งบ่
นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
คือรองเท้าหลังมึงวิ่งแฮง
อืม
เดี๋ยวโฟกัส
สวัสดีครับไม่บีครับ นี่คนสวย
ฟังล่ำก่อนเด้อค่ะจังกลับ
ถึงแล้วนะครับ ก็ เข้ามา
เดี๋ยวเชิญด้านในเด้อ
หาน้องก่อน แล้วก็สิเข้าไปงานครับไปเตรียมตัว คืนนี้นะครับ เจอกันแน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลงสองสาม
ก็ ยินดีรับนะครับ
โอเคค่ะ ไปเจอกันคืนนี้นะคะบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับของ
วันนี้แบบ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ๋อแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ต่อไปนี้ก็จะ ผมเกียรติทุกท่านนะครับ
มา